ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ไหวพริบมากกว่ากำลัง เรื่องการงานนะครับ มีเรื่องให้แก้แบบไม่เป็นทางการนะครับ อาศัยประสบการณ์ล้วนๆถึงจะเอาตัวรอดได้นะครับ ผู้ใหญ่หรือคนที่อายุมากกว่าจะจับตามองการกระทำของท่านนะครับ ส่วนเรื่องการเงินมีรายรับจากสิ่งที่เคยทำไว้ก่อนหน้านะครับ แต่ยังไม่ควรนำไปต่อยอดทันทีนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ อยู่ในช่วงที่ต้องประคองคำพูดนะครับ หากเผลอพูดตรงเกินไปนะครับ อาจทำให้บรรยากาศตึงเครียดได้นะครับ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ครับ จังหวะชีวิตวันนี้ค่อนข้างช้า แต่เหมาะกับการคิดทบทวนเรื่องสำคัญนะครับ การงานครับ ไม่ควรเร่งรัดผลลัพธ์ เพราะสิ่งที่ได้อาจไม่ตรงใจนะครับ ส่วนเรื่องการเงินครับ มีเรื่องให้จ่ายแบบจำใจนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนะครับ ส่วนเรื่องความรักของคนวันจันทร์ครับ วันนี้มีความรู้สึกอึดอัดจากเรื่องค้างคาในอดีตนะครับ หากไม่พูดคุยกันนะครับ ให้ชัดเจน ใจจะยิ่งห่างนะครับ สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้มีเกณฑ์ต้องตัดสินใจแบบฉับไวนะครับ ส่วนเรื่องการงานวันนี้เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อหรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับมาถึงการเงินครับ มีเงินหมุนเข้าออกเร็วนะครับ ได้มาก็จ่ายเร็วนะครับ ต้องควบคุมอารมณ์ในการใช้จ่ายนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ วันนี้มีแรงดึงดูดสูงนะครับ แต่ก็แฝงความหึงหวงหรือความไม่ไว้วางใจ ต้องรู้จักเว้นระยะหายใจให้กันบ้างนะครับ สำหรับคนเกิดวันพุธครับ เป็นวันที่ ต้อง รับ บทคนกลางหรือผู้ไกล่เกลี่ย ปัญหาทุกอย่างนะครับส่วนเรื่องการงานครับ วันนี้มีคนเข้ามาพึ่งพา คำแนะนำหรือ โยนความรับผิดชอบ มาให้นะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับวันนี้มีช่องทาง เสริมเล็กๆจากความสามารถเฉพาะตัวครับ ความรักไม่ควรเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นตัวเปรียบเทียบเพราะจะทำให้เกิดความน้อยใจโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีครับวันนี้ เหมาะกับการจัดการเอกสารสัญญา หรือเรื่องที่ต้องใช้ความ รอบคอบนะครับการงาน ต้องตรวจสอบรายละเอียด ให้รอบคอบนะครับ อย่าเชื่อข้อมูล เพียงด้านเดียวนะครับ การเงินครับมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพและอื่นๆนะครับ หรือ การดูแลตนเองนะครับส่วนเรื่องความรัก อยู่ในช่วงที่ต้องใช้เหตุผลนำอารมณ์นะครับ หาก ตั้งเงื่อนไข มาก เกินไปนะครับ ความสัมพันธ์จะดูห่างเหินนะครับ สำหรับคนวันศุกร์ วันนี้ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับ มีเรื่อง ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตลอดนะครับ สำหรับการงานครับอาจถูกเลื่อนถูกยกเลิก หรือเปลี่ยนรูปแบบกระทันหันครับ การเงิน มีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือ แต่ต้องพิจารณาเงื่อนไข ให้ดีนะครับความรัก มีทั้งความหวังและความลังเลปะปนกันนะครับ อย่าตัดสินใจ จากอารมณ์เพียงชั่ววูบนะครับ สำหรับคนวันเสาร์ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ วันนี้เป็นวันที่ต้องอดทนรอคอย ผลลัพธ์ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่กำลังค่อยๆขยับนะครับ การงานนะครับ วันนี้เหมาะกับการสะสมผลงานมากกว่า การแสดงตัวนะครับ การเงิน ยังไม่หวือหวานะครับ แต่มีแนวโน้มมั่นคงในระยะยาวนะครับ ส่วนเรื่องความรักวันนี้มีเรื่องให้คิดเยอะ เกี่ยวกับอนาคตนะครับ บางคนอาจได้ข่าว จากคนที่เงียบหายไปนานนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ